สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สู่คนญาติสนิทมิตรสหายน้ำเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ฮั้วเฉ่าเย่าพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่ง ขั้นตอนการจักตอก ซุ้มนะครับเนาะนี่นะครับความยาวตอกคน สิมาแบ่งแยกตอกก่อนนะครับเนาะจัง จักพอดีพอดีกันแล้วก็จังสิมาจักของเราเลยครับจังสิเรา ไอ้หนุ่มแขนซ้ายได้มังกรคือเก่านะครับ
อืม
เจียสองตัวสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์กัน
พวกผู้จักก็มีอยู่เด้
เออ
แม่นบ่
เออแม่นเนาะ
บ่มันนี่มันเขาเบิ่งในของกรุงเทพบ่
เฮ้ยทั่วโลกอ่ะ
นั่นแล้ว คนรู้จัก
เออพี่น้องอยู่ต่างประเทศก็บอกเขาเบิ่งรถ
อืม ไม่ม่วนตัวสิว่า
<coughs> นี่นะครับ วืบ วืบนั่นนะครับ ม้วนแขนซ้ายแต่มังกรธรรมดานะครับให้หนุ่มพันมือผม กับน้ำไผ่บ่ย่านครับผมกับมีดกับผ้ากับบ่ย่านนะครับเนาะสาเหตุหยังคือบ่ย่าน เพราะว่ามันบ่ถึกมือนะครับมีดก็ได้ นะครับมือเพิ่นสิตอกลงมันครับเบิ่งเอาวืบนั่นนะครับ นี่นะครับขั้นตอนการแยกตอกนะครับเนาะ
ตามัน
นี่งานฝีมือของแท้ครับนี่ คันบ่ฝีมือเฮ็ดบ่ได้นะครับเด้อ จักออกมาสิให้ซ้ำกันบ่ได้นะครับเนาะ
เฮ็ดเอาเองผ้าเองใหม่ จ้ะ ผลิตเองทำเอง
ขั้นตอนการเฮ็ดนี่ มือล้วนๆเนาะครับเนาะ เครื่องจักรมีอยู่ครับตะกี้เอาดึกถิ่มเนาะครับเนาะ มันห่างดูหลายเลยดึกถิ่ม สู่มือบ่ได้ มือบ่ค่อยห่างนะครับเนาะ
ห่มดีแล้ว
มือห่มแล้วเนาะ
ยามมื้อแลงมาเที่ยงยามมื้อแลง มับ ห่มฮอดค่ำ บรรยากาศดีเด้
อ้ายเนี่ยบ่นอนา ข้างๆบ้านเปิดเพลงครับม่วนอยู่
เปิดเพลงเป็นฟังน้ำพาไม้ไปน้ำ
น้อยม่วนน่ะเฮ็ดงานบ่เมื่อยเลยนะ เป็นได้ถึกมืออยู่ครับแต่ว่าบ่ถึกจักเทื่อนะครับ เวิบ เวิบ
เป็นทอกันเปียบว่า
นี่นะครับ ออกมาเส้นซ้ำกันบ่ครับนี่จักซื่อๆนะครับเด้อ เป๊ะครับ ยังมีขั้นตอนจักอีกเทื่อนึงก็สิเหลาบาดนี้จังเบิ่งพร้อมๆกันเบิ่งนำกันครับ เวิบ เวิบ เวิบเกือบถึงมือครับเวิบเกือบถึงมืออีกแล้วเวิบเกือบถึงมืออีกแล้วเวิบ รายการโทรทัศน์ อยากให้ไปโชว์ก็ได้นะครับนะติดต่อมา ไอ้หนุ่มแขนซ้ายได้มาก่อนจักตอกซุ้มนะครับ จะให้ไปสานโชว์ให้ว่า
โต๊ะมา
จักตอกโชว์นะครับเนาะไปได้อยู่ตัวมาเที่ยวรายการโทรทัศน์ติดต่อมา จักตอกโชว์เนี่ยมาสานโชว์เนี่ยมาสันได้บ่พอได้บ่
โอ้เออได้
นี่ครับได้อยู่เนาะ
ได้
รายการโทรทัศน์รายการใดขันอยากโชว์ อยากเบิ่งรายการโชว์นะครับเนาะติดต่อมาได้เลยครับเด้อ
เดี๋ยว
ช่องฮั้วเฉ่าเย่าเนี่ยนะครับ
ไปโต๊ะเอาโต๊ะ
นี่แล้วเบ็ดเสร็จเนาะครับเนาะนี่
สองไม่
อยู่ในนี่มีสองด่างนะครับเด้อ นี่นะครับผลงานที่ว่าแล้ว เอาไปขังไกลได้เลยครับเนี่ย แต่ว่าแบบที่คอยเบิ้งนะครับเนาะ
นี่นั่นละ
ที่
200 ซุ้มนี่200 250
ครับผมนี่ก็250นะครับเด้อ ของเพิ่นบอกมา นายสั่งเพิ่น บอกมา ว่าราคา250ครับซ้ำนี่
นี่ยังเฮ็ดแล้ว ไก่ไก่ไก่พูดไก่เพิ่นเลี้ยงไก่พร้อมไก่ก๋อยเพิ่นฮะ
อันนี้ไก่ก๋อยครับ ไก่ตีเพิ่นนะครับเด้อ บ่แม่นก้อยนะครับก๋อย สายก๋อยทุบหลังนะครับตีตัว ทุบสู้หมองสู้บอลนะครับ ออกเท่าๆครับนี่
กันที่สนใจกันพวกอยู่ไกลเอามาซ่อมเบิ่ง ซ่อมขายซ่อมมันมักเขาไปถึง
ช่วงนี้กับโควิด บ่มีแล้วเนาะครับเนาะซาซาไปแล้ว แฟนเพจแฟนครับขึ้นมาอยากได้ไก่ก็ ติดต่อมาได้นะครับเด้อทั้งซุ่มทั้งไก่เนาะครับเนาะ มักเชิงไหนมักเชิงไหนติดต่อมาได้ครับ มีหลายตัวในเครือข่ายนะครับเด้อ
หรือมัก
สายมารอก็มีเนาะครับเนาะคำว่ามักไก่ก็ได้ คัดมาให้ได้ครับ เรื่องตีเจ็บบ่ต้องห่วงนะครับนะ ถ้ายื่นมือให้เพิ่นตีคันได้เพราะหาเทียนี่ให้ฟรีๆเลยครับตัวหนึ่งเลย
ปวด
ไปเบิ่งขั้นตอนการวิธีการ
ใช่ ใช่ใช่นั่นไหนเขา ใช่ใช่ใช่แบบนั้นไหม
เหลาจักเหลาจักท้องมันออกกับเหลาเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิจักได้คล่องส่ำไหน ว่าเพิ่นสิ ปานีตส่ำไหนเนาะครับเนาะในด้านการจักการเหลาก็ได้ นี่ครับ ยังมีอีกเด้อครับเนาะอยู่ท้องนาก็มีอีกนะครับเนาะ ซุ้มนี่เอาไว้ในบ้านครับ นี่สายก้อยครับนี่ก้อยมา ก้อยมาเนาะครับเนาะนี่ ตัวนี้ทุบหลัง ตีหน้าเอิก ดึกหูดำครับนี่
บอกมันตัวนี้
ตัวนี้นะครับเนาะ
ตีโต ตีโตย่างเดียว เดี๋ยวมันเจ้า
ถ้าแฟนเพจแฟนครับ คือ โอ้ย ตีหลายหม่องพดเว้ยตีทั้งหลังทั้งเอิกทั้งหูดำ มัก เล่นแต่ใต้ท้องอย่างเดียวนะ มีนะครับตัวนี้นะครับเนาะ ตีแต่โตครับนี่ หน้าขาเนาะครับเนาะเอิก
ตัวสำคัญ
ตอดมองได้ ตอดได้ว่าจะตอดได้ครับดึกอย่างเดียวนี่ครับ หน้าขานี่เบิดเนาะครับมุนเบิดเนาะหน้าขา เอามาเบิ้งอันนี้ก้อนบัดครับ จักต่อก้อนบัด นี่ครับเพิ่นเขาเตรียมตั้งมานั่งล่ะ จังเพิ่น วิธีการเพิ่น จักจำซ้ำใดคือซ้ำกันดีแท้นะครับเนาะ เราจังใดคือซ้ำกันดีแท้ก็จังเบิ่ง วิธีการทำเฮ็ดของเพิ่นเนาะครับเนาะ ถามว่าฮั้วเฉาเย้าบ่เฮ็ดบ่เป็นบ่ ก็พอเฮ็ดได้อยู่เด้อครับเด้อ แต่ว่าก็สิบ่ ของกันเพิ่นเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดประจำ ฮั้วเฉาเย้าก็ได้แต่ถ่ายทำให้ แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งนี่แหละครับ
แต่มันมีซุ่มเหลืออยู่แต่มันได้ให้เจ้าเบิ่งน้ำนะ ซุ่มกันเดียวนี่ตัว
คันว่างๆก็จังสานไว้
มันทั้งสองอย่างนี่
พอ
ที่นี่ไทยเขาเนี่ยนั่นงามนี่
ง่ายงามเลยเนาะ
เขาเนี่ยตัวนั้นเบ้ย นิ่มเนี่ยนิ่มครับ
อันนี้อันนั้น ว่าแต่ว่าเลขเขาดีครับเนาะ แน่นอนเถอะ
เขานั่น มื้ออื่นไปออกอยู่
มื้ออื่นเดี๋ยวสิมา ถ่ายให้ FC เบิ่งอีกอยู่
เป็นหน้าพี่น้องเยอะมาก อยู่ที่ไปหน้าพี่น้อง
คนหลายคนวะ
บ่มีคนแล้วมีแต่เพิ่น
ว่า
ไปเบิ่งควายเพิ่นถ่ายควายเพิ่นมึงไปถ่ายเด้แถวนั่นตัว นี่ว่าไงอันนี้ยังก็บอกไป เงิน มา ไป5 โมงหรือเที่ยงนี่ล่ะ
ตอนนี้เพิ่นพัก พันยาสูบเนาะครับเนาะ <laughs> กำลังพันอยู่ครับ เพียงคือพันเองบ่มีผู้พันให้เนาะครับเนาะก็ได้พันเอง <laughs> ไม่ใช่เจ้าบ่สูบบ่ แต่ก่อนนี่สูบอยู่เนาะครับเนาะ ไปหาคุณหมอคุณหมอเพิ่นว่า เซาสูบเด้อเจ้าเพิ่นว่า ก็เลยเชื่อคุณหมอนะครับเนาะเซาสูบเซากินเหล้าเซากินยาก่อนว่าซั่น เซาสูบยาเซากินเหล้าก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า วันนี้แฮงหวาดเสียวที่บ้านครับ มาเบิ่ง ขั้นตอนการ จักท้องมันเนาะครับเนาะ หวาดเสียวหวาดเสียวนะครับเด้อ เบิ่งเอาครับ หวาดเสียวเท่าไหนวืบ วืบ วืบ วืบนี่ครับ วืบ นี่ครับขั้นตอนการหวาดเสียวของมัน ให้เฮ็ดกระสร้างครับนี่เล่นนะว่าเล่นอย่างเดียวครับว่าถึกมือ ถึกมือล้านเปอร์เซ็นต์พร้อมเนาะครับเนาะ
มีของมันนั่ง มันถือมั่งนั่ง
ว่าหัน
นั่งยังก็ถือเป็นจะถือมือ
เอ้ยแม่นเนี่ย
เพราะว่ามันเตือนดอกนี้ร่องมัน
ผมบ่เคยแน่กันหน่อย
โอ้ย
ใส่มืออยู่ของจับเลยเนาะ
ไอ้เนี่ยมันแม่ง มันเต้นขวมตัว
อย่างดูออกกันดิ นะครับ ทางพุ่นถิ่มนะครับเด้อทองมันเพิ่นเที่ยวเตี้ยติวเนาะครับเนาะ สาร ราคานี่ก็คุ้มค่านะครับผู้ซื้อก็ได้ เพราะว่า เพิ่นเอาแต่ติวล้วนๆเนาะครับเนาะ บ่เอา ทองมันนี่เพิ่นเอาถิ่มเลยครับ บางที่เพิ่นก็ มีคนมาเอาเนาะครับเนาะมาขอ เฮ็ดแนวออยไฟเนี่ยบ่ได้ขายนะครับเด้อ
สามนั่นนี่ฝา น้องพักน้อง
บางคนเพิ่นบ่ อยากเอาไปสานฝาที่ก็มีตาสี่เหลี่ยมเนาะครับเนาะ ไปล้อมกันไก่ไม่ไก่เข้าไปกินผักกินหญ้าบ่ต้องซื้อ ตะคงตะไคร้มาล้อมเนาะครับเนาะ เอาธรรมชาตินี่แหละครับ จักบ่ได้จักเองพร้อมมีผู้จักให้พร้อม ขอก็ขอไปซื่อๆอีกต่างหาก ประหยัดแสนประหยัดครับ นี่นะครับหม่องเพิ่นถิ่ม แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเห็นอยู่เนาะครับเนาะสัญลักษณ์คนก็ได้ ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรน่ะวะ
คนก็เบิ่งดีนะ
นี่ครับขั้นตอนที่เพิ่นแยกต่อไปเนาะครับเนาะวันนี้เพิ่นสิ กลับมาเหลาเด้อบัดครับ ยังถ้าเบิ่งคลิปถัดไปเนาะครับเนาะ วิธีการเหลาเพิ่นเหลาจังได เนี่ยครับ ในส่วนนั้นท้องมันนั่นเพิ่นเอาถิ่มนะครับเด้อ เนี่ยครับเพิ่นเอาถิ่มเบิดเลยครับเนี่ย มีคนเอาไปอ้อยไฟเนี่ย ผู้ยาผู้หญิงเพิ่นเอาไปอ้อยไฟเนาะครับเนาะ เนี่ยครับไผ่ใหญ่เนี่ยนะครับที่เพิ่นเอามาจักตอก เนี่ยครับ อยู่เพิ่นก็แม่นนะครับเด้อ นั่นนะครับ สองลำซ้ำนี่จังได้ดังหนึ่งนะครับเด้อจังได้อันหนึ่งเนาะครับเนาะ ไผ่ใหญ่ มีน้ำครับนี่ น้ำไหลเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าที่มาถามเพิ่นว่า เพิ่นเคยตกกอไผ่บ่นะครับเนาะ ครับที่เพิ่นมาจักตอกเราตอกนี่ครับจับคลิปถัดไปนะครับเด้อ ที่ถามเพิ่นว่าประวัติของเพิ่นเป็นไงเนี่ย เพิ่นเคยตกกอไผ่บ่ จังคลิปหน้าจังถ้าเบิ่งเนาะครับเนาะ ตกบ่ตกก็ฮู้คลิปหน้านี่แหละครับผมคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ